สบายดีพี่น้อง บรรยากาศแดดแดด บ้านแม่หมอน มาบ้านเด้อ มาเล่นนำเสี่ยว เล่นนำแม่ลุง นี่เฮือนเพิ่น สิพากันกินพันปลามื้อนี้ ซื้อปลามาเผา เฮือนแม่ลุง กินสองเสี่ยว นี่แหละเฮือนเพิ่น บรรยากาศเฮือนเพิ่น ทางนั้นก็โฮงสีตัวนะ หลังนะ หลังโฮงสี ตั้งเสาอันกะเฮือนลูกสาวหล่าเพิ่น แล้วก็ตั้งเสา หมากม่วงดกๆ ต้นนะ อันนี้ก็เฮือนลูกชายเพิ่น แต่บ่ได้มาอยู่ดอก ลูกชายอยู่สวรรค์พุ่น เฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์ในเมืองพุ่น เข้ามาในเฮือน เพิ่นก็ดังไฟถ่าแม่หมอน เอาปลามาเผา มาเบิ่งปลาแม่หมอนนี่ ไปตลาดมื้อเช้านี่ นี่ ปลาตัวบักใหญ่มาเริ่ม เฮ็ดพันปลากินพันข้าวปุ้นพี่น้อง สองแม่ชวนกันกินพันข้าวปุ้นมื้อนี้ นี่ผัก ผักพัน ซื้อข้าวปุ้นโลหนึ่ง บ่หลายๆ ซื้อโลหนึ่งกะพอสองคนกิน
เอ้ย
เสี่ยวข่อย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสี่ยวมายามกินข้าวนอกมื้อนี้ กินข้าวนอกเฮือนเพิ่น
เพิ่นก็ซื้อน้ำก้อนมาหับต้น
กินเป๊ปซี่
ซื้อเฮ็ด
อากาศร้อน
ซื้อเป๊ปซี่มาหับต้น <laughs> สองเสี่ยว เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงเสียได้พี่น้องเอ้ย แม่มอนกับแม่ลงนะ
เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันได้ยามบ่ฮ้าย
ฮักกันอีหลีได้ ตั้งแต่มาอยู่บ้านอันนี้แหละ แต่มาอยู่บ้านอันนี้แหละ เบิ่งกันมาตลอด มีแต่เพิ่นละเบิ่งแม่มอนนะ
อันนี้ ย่องย่องยามใดก็ได้ นางมอนย่องขะหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
มีแต่เพิ่นได้เบิ่งนะ ทางนี้หันยังบ่มีหยังให้ มีแต่เพิ่นให้
มันคือคำเว้าบ่เนาะ
เฮ็ดได้ซะ พี่วันนี้พี่มีแต่ให้ เจ้าเมื่อใดเจ้าจะให้พี่วะ
ม่วนเด้พี่น้องเอ้ย สองสหาย มาอยู่นำกันเลยบ่
ม่วนม่วนม่วน
ถ้าอยู่ดอกมันมีดนตรีในหัวใจ
เพิ่นก็อยู่ผู้เดียว เพิ่นเลือกกล้วยนั่นเด้ หั่นเด้ เวียกเพิ่นอยู่เฮือนน่ะ ลูกสาวก็ไปตลาด ลูกสาวเพิ่นน่ะ นี่เด้ เพิ่นก็ล้างกล้วยนี่แหละ ล้างกล้วยแล้วก็สิเก็บใส่ลังใส่ลังแล้วว่านี่แม่นบ่เฮ้ย ล้างแล้วก็เอาเข้าลังเนาะ นี่แหละ ลูกสาวเป็นคนไปขาย นี่ ใส่กะลังเมี้ยนแบบนี้แหละ ปกบ่มเมี้ยนนี่แหละ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ปลาเผาแม่หมอน น้ำจิ้มก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อย มา มา มากินนำกันเด้อ ผักเต็มสวน
สบายดีพี่น้อง เด้อ นี่มาแม่หมอนซื้อปลามาเผา
มา มา มากินปลาเผานำกันเด้อ
โอ้ ตัวบักใหญ่ ตัวละโล
ตัวละโล มา สบายดีพี่น้อง มากินนำกัน มากินนำกันแซ่บๆ ซื้อปลาเผา ซื้อปลาเผามาสู่แม่ลงกิน มันบ่ได้สังสรรค์กันจักเทื่อ สังสรรค์กันนานๆ ที มา
นานทีหนึ่ง
นานๆ ทีกินฮ่วมกันเทื่อหนึ่ง ฮ้อน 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 ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า บ่เบิดดอกข้าวปุ้นโลหนึ่งก็ได้
ซื้อมาสลายมันบ่มีผู้กินกะ ไปเฮ็ดเวียกอยู่วัด เพิ่นยังพอซื้อเฝอให้กิน โอ้ย
เฮ็ดเวียกอยู่วัดนะ ลงคู่มื้อบ่ลงวัดนะ
บ่แล้ว ฮะ ก็ค่อยลงใส่บาตรนะคู่มื้ออยู่ แต่ว่าลงเฮ็ดเวียกก็ลงอยู่
กินแบบนี้เด้อพี่น้อง จัดจังซี่โลดได้ ง่ายๆ
แซ่บแซ่บ ยกโป้
มีก้าง ก้างปลา
อีสานบ้านเฮา
กินปลานี่ระวัง ระวังในก้างนะ ระวังก้าง อ้วนกับเพิ่นชวนกินพันข้าวปุ้น เอ้ย อย่ามาชวนเฮากินนะ เฮาแฮงลดความอ้วนเพิ่นว่า ชวนแต่เฮากินเพิ่นว่า เฮาก็บ่จ่อยจักเทื่อเลย <laughs> นางอ้น
กินแต่อย่างดี
เพิ่นกินนั่นน่ะเด้ เพิ่นกินยาลดความอ้วนเด้เดี๋ยวนี้ เก่งนั่นกินยาเนี่ย น้ำหนักอ้วนน้อยนะ กินไปแฮงอ้วน โอ้ย ยาได้วะ กินสองกล่องแล้วยาแล้วส่งเพิ่นคืนมาสี่กล่อง กินแล้วแฮงเบ่งออก เจ้าได้ปะ กินเพื่อสุขภาพมันแฮงเบ่งออก เบ่งออก
กินลดความอ้วน ไปความกินผัดกินเลยเลย
กินซะเด้อวะ อ้วนเลยวะ
อดข้าวแลงจ้อยละค่ะ อ้วน
นี่มันก็ตัดกระจุก
ขึ้นมาก่อน ปรากฏว่าไปเอาหน้าอยู่อันไหนมันหักเลย
เป็นห้องๆ เลย เออ แค่มาสิ แค่
ไปมีแค่บ่ได้ใส่ เอาตัวหน่อย แค่เขาก็มา
ไปแม่กินพันธุ์ปุ่นเนี่ย
เอาเลยละ นักล่าขึ้นมาสั่ง เก็บผักให้เพิ่น เอาปลาทูให้เพิ่น
เออ
ผัก
มาเลย
ผักกวาดถ่าน เออ กวาดหาละกวาดนะ
เผาถ่านบ่
เออ
แม่ถ่ายคลิปมันกินข้าว เออ มันกวาดถ่านบ่เดี๋ยวนี้
เอาปลาทูให้เพิ่น แล้วก็เอาผักกะหล่ำตัวเป็นห่อจะซื้อนะให้เพิ่นหัวหนึ่งเลยครับ หลายอย่างเลยเก็บเพิ่น
เออ เอาให้น้องมากิน
ว่าได้ก่อน กินบ่ เออ มาส่งรถแม่
บ่กิน เพราะว่าสู่ฟังว่านางหลาขึ้นมาได้อีแม่ว่าซั่น
อ่ะ แกเขาส่งมา เอาเลย
โอ้ย ขอบมุกขอบใจ คือกันพี่น้องเอ้ย แม่มอนนะ เหือย่อยซะซะ นางหลาขึ้นมาเมื่อเช้านี่ซั่น เอาปลาทูให้น้อง เอาปลาทู เอาผักให้ในตู้นั่น
โอ้ย
มาบวง
จักสิได้ว่าลูกเนาะ ลูก มันแน่นี่ละลูก
เอาผักกะหล่ำให้หัวหนึ่ง แล้วก็เก็บผักในสวนให้แน่ว่าซั่น กวาดถ่าน เผาถ่านว่ะ เอาให้ ถ้าเพิ่นขึ้นมาก็เอาให้เพิ่น คันให้มีแนวกินแนวอยากเอาให้
ใส่กัน สลาเด้ ฝากเงินมาให้น้องชาย ก็ยังว่า มาแบ่งใช้ ใส่ละ แบ่งแม่ใช้แน่ ฝากให้เงินล้านหนึ่ง
ไปฝาก
กีฬาฝากให้น้องชาย น้องชายมาแบ่งเองใช้
เออ ฝากให้คำน้อย
เออ อย่า
ปันให้แม่ใช้แน่ติ
เออ ให้ปันให้แม่ใช้แน่
ฝากล้านหนึ่งบ่
เออ ฝากล้านหนึ่ง
เออ คือจบแท้
แบ่งครึ่ง เอ้า
จบตัว
ที่เหลือสิให้ล้านหน้า เอาล้านหนึ่งเลย
ให้น้องเท่าใด
น้องชายมาฝากเงิน 600,000
น้องชายนะ ฝากไว้ในตัวนะ
นั่นแหละ นั่นแหละ ใส่รถแม่เอ้ย โอ้ ใส่บ่ได้ประมาท ต้องใส่ดอก บ่มีก็ใส่ บัดเขาอยากได้คืนก็คือได้ให้เขาได้ แซ่บเลย แซ่บได้ก็กินได้
แซ่บบ่ น้ำจิ้มแซ่บ มันก็แซ่บ
เขาเบิ้ลบ่กินบ่
มันก็คือดอกอะไรนะฮะ
ตัวนั้นเนาะ
เขาบ่เป็นกิน เขาย่างห่อย่างหยัง ให้เขากินเขาโตลงในนี่เลย มาทำคือกัน โตลงถ้วยเลย ย่างห่อเขาอะ
ห่อกันในเฮือนคือกัน เคียร์เคียร์ลงบนเดียวกิน ปลาแหน่แจ่วแหน่ใส่กันข้าวปุ้นสดเลย
ตักกินเลยนะ ง่าย เดือนนี้กินอีกแล้วเดือน
บ่ลืมผักอีเลิศเนาะ ผักอีเลิศ ประกอบกับ ลินจะฮู้บ่ผักนางเลิศ ลินเอ้ย จะฮู้บ่ลูก มาเก็บแม่นี่ไป
เก็บอยู่ไส นี่สบ่นั่นนี่
ผักของหน้ามันเลย 20 ใบ
เจ้าบ่อยากว่ามาหนุ่มกินกัน มาแม่นางน้ำนิน น้ำนินบ่
น้ำลิน
น้ำลิน
เออ
ร้านไม่ลงพี่น้อง
คนผู้ใด จังหวัดสุราษฎร์ผู้ใด ประจวบคีรีขันธ์พุ้น มันเอากันยามขายบัตรขายเบอร์
ดำคือพอเขาเนาะ ดำได้พอดำ
ปีใหม่ฝากเงินมาให้ลูกให้หลานก็คนละพัน
ปีใหม่ปีนี้
เออ ปีใหม่สากล จักแนวเห็ดฝากมาให้เออพอบ่ได้ยินดอกพอ
ก่อนมาโทรมาจักเทื่อ มีแต่ย่าบ่โทรมา
อา
ย่ากับปู่บ่
แม่นอาอ้าย
อ่า
อากับอ้ายอ้ายมันค่ะ อ้ายเขาอีลำลิน วันนี้นางไปเลี้ยงมาเด้ มันก็คือแม่นางแม่นาง อยู่ดีแม่งปีหน้ายันว่าบุญหมั่นขวัญยืนยาเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นว่ายันได้ไปอินเดียสาธุ แบบไปทัวร์นะ ไปนะ ไปมีตัวเลขไปมันเสือได้บุญแห้งค่ารถ2-3 หมื่นบาท บุญแห้งก็ได้ไปน้ำเปิ่นก็สาธุ
อืมไป
ไป
ให้ลูก30,000พุ่น
เออ
ทำไป
เขาไปแบบไปตามตัวเลขเขาสิบริจาคนะ
ถ้าไปบริจ้างเออไปอยู่
30,000ได้โคไปแล้ว
ยากก็ เอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบาย
บาย 10 นาทีละเว้ย